การไล่สเกลเบื้องต้น
การไล่สเกลนะครับเป็นหนึ่งในพื้นฐานที่สำคัญของมือกีตาร์ทุกคนนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่า เราจะฝึกซ้อมไปทำไมมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับมือใหม่นะครับผมแต่ว่าถ้าฝึกไปบ่อยๆเนี่ยเราก็ชำนาญเองนะครับจะมีเทคนิคนะครับ ในการเล่นกีตาร์ในขั้นตอนต่อไปเนี่ย ได้อย่างชำนาญเทคนิคการกดสายกีตาร์เราจะกดไว้ตรงกลางเฟตนะครับผมจะไม่กดไว้ตรงแบบริมๆอย่างนี้ผมจะกดไว้ตรงกลางเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียงมันเพี้ยนนะครับกดให้แน่นนะครับช่วงแรกๆเนี่ยมือใหม่เนี่ยอาจจะมีอาการเจ็บนิ้วนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะมีความชินและความแบบความชำนาญมากขึ้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม โดยผมจะใช้นิ้วชี้นะครับ จับไปที่สายที่หกเฟรตที่หนึ่งครับ อย่างนี้นะครับผม ใช้ปิกดีดหนึ่งทีที่สายที่หกครับ ต่อมาครับใช้นิ้วกลางครับผม ในสายที่หกเฟรตที่สองครับดีดหนึ่งทีครับ โดยคงฟอร์มนิ้วชี้กับนิ้วกลางค้างไว้แบบนี้นะครับ ต่อมาเป็นนิ้วนางครับผมในเฟรตที่สามสายที่หกครับดีดหนึ่งทีครับ และต่อมาเป็นนิ้วก้อยครับผมในสายที่หกเฟรตที่สี่ครับ ดีดหนึ่งทีครับ สายที่หกเราจะดีดแค่สี่ช่องนะครับทุกๆสายเลยเราจะดีดแค่สี่ช่อง ต่อมานะครับจะเป็นสายที่ห้าครับผม สายที่ห้าเฟรตที่หนึ่งใช้นิ้วชี้ กดไปที่ช่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็ดีดหนึ่งทีครับ นิ้วกลาง ในเฟรตที่สอง นิ้วนางครับ และนิ้วก้อย ต่อมานะครับไปสายที่สี่ครับผม ดีดเหมือนกับ สายที่ห้ากับสายที่หกเลยนะครับผม เราก็เริ่มที่ช่องที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยครับ ผมก็จะคงฟอร์มนิ้วไว้แบบนี้นะครับผมเราจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับมือใหม่อาจจะมีแบบความแบบอาจจะยังไม่ชินนะครับแต่ว่าถ้าซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องฟอร์มนิ้วแบบนี้ไว้นะครับ ต่อมาครับก็เป็นสายที่สามนะครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยครับ ต่อมาสายที่สองครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย แล้วก็สายสุดท้ายครับเป็นสายที่หนึ่งครับ ดีดช่องแรกครับหนึ่งที นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยครับ อ่าถ้าเราดีดจากสายหกลงมาสายที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราไล่ลงมาถึงสายหนึ่งนะครับผมก็พอเราถึงสายที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราก็ขึ้นไปที่สายที่สองเหมือนเดิมนะครับเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับกลับไปที่สายที่สองครับ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย กลับไปที่สายที่สามครับ กลาง นาง ก้อย สายที่สี่ครับ แล้วก็นิ้วก้อยครับ สายที่ห้าครับ นิ้วก้อย และสายที่หกครับ นิ้วกลาง นิ้วก้อยครับ ถ้าเราเล่นจนชำนาญแล้วนะครับเราก็ เพิ่ม speed ได้นะครับหรือว่าใช้ เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคการจับจังหวะเรียกว่า metronome นะครับในการจับจังหวะนะครับสำหรับคนที่ ชำนาญแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการเล่นกีตาร์พื้นฐานนะครับ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ได้รับความรู้เนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับนำไปพัฒนาฝึกฝนกันต่อนะครับผมหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะมีความสุขกับการซ้อมและการเล่นกีตาร์นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ